เอามาเริ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะเดินทางมาไกลไหม
เออ ก็เดินทางมาไกลอยู่อะ
เดินทางมาจากไหนมาจากไหน
รังสิตรังสิต
จากทางสิไปไหน
รังสิตมาเจริญกรุง
นี่
เจริญกรุงสี่สิบห้า
เดินทางกว่าแปดชั่วโมง
มึงก็พูดไป
เดินเท้า
พูดไปเรื่อยอะ
ตักบาตรมาตักบาตรอ่ะ
ตักบาตรเกี่ยวเกี่ยว
ไหนไหน
เกี่ยวเกี่ยวอะไรกับตักบาตรไว้ตรงนี้ก่อน
ไม่รู้ <laughs> ก็มันเดินเดินพระเดินเดิน
อ๋อพูดถึงเรื่อง
เพิ่งเพิ่งรู้เพิ่งรู้ไอเดียว เราเพิ่งรู้ทุกคนเรามีความลับของพระจะมาแฉ
ว่า
ว่าพระนั่งแท็กซี่หมายถึงว่าเพิ่งรู้แบบแบบ คือเข้าใจว่าแบบพระเดินออกจากวัดอะแล้วไปเดินย่านนั้นเพื่อที่จะแบบได้รับข้าวใช่ปะแต่คือได้รับความรู้ใหม่มาว่ามันจะมีย่านที่แบบ ย่านคนทำบุญ ซึ่งพระจะต้องแบบออกจากวัดแล้วขึ้นแท็กซี่เพื่อไปเพื่อไปย่านนั้นอะ
เออ เออย่าน commercial
เออย่านขายได้อะมึงอะไรเงี้ยก็แบบอ๋อเหรอนึกว่าแบบมันจะเป็นชุมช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 นอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีทำเลมีทำเล เออก็มีทำเลของเขาแหละ
อ่ะไม่เป็นไรช่างเรื่องนี้ก่อนมาวันนี้อยากคุยเรื่องอะไร
วันนี้อยากคุยเรื่องชีวิตข้าวกล้องหน่อย
ไม่เอาได้ปะ เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเลย
ฮะ
เปลี่ยนเรื่อง
ไม่ชอบอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ครับอ่ะไอ้ครับไหนวันนี้อยากคุยเรื่องอะไรครับ
อยากคุยเรื่องเกี่ยวกับแบบ การโดนทัวร์ลง
อ
แชร์ได้ไหมื
ม
เคยโดนทัวร์ลงไหมก่อนเลยคำถามแรก
ไม่เยอะนะส่วนใหญ่จะแบบเป็น popular opinion ก็คือคนก็จะมารีมตุ่มไปหมดห้าหมื่นรีอะไรไอ้ไอ้ไอ้ความเห็นส่วนใหญ่เลย
ป๊อป ป๊อป popular
เราเล่น ก็ก็เคยโดนอยู่บ้าง
opinion อืม
นิดหน่อย
บ่อยไหม
ไม่ไหวไม่ไหว คือส่วนใหญ่แบบไม่โอ้ยถึงเพิ่งเคยโดนแค่ครั้งเดียวเอง
ปีละครั้งปีละครั้ง อ๋อ
แล้วแบบนอกจากครั้งนั้นก็มีเรื่องที่แบบไปเถียงกันบ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็คือไม่ไม่รู้สึกว่าโดนทัวร์ลงเพราะว่าก็ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นการเออแลกเปลี่ยนเถียงกันอะไรอย่างเงี้ย
แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนกับคนหมู่มาก <laughs> เราเดินเราพูดคนเดียว <laughs> แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกับคนหมู่มาก
รู้สึกว่าจะไม่เรียกว่าทัวร์ลงถ้าไม่ได้รู้สึกว่าแบบ เป็น
เออ
สิ่งน้อยขนาดนั้นคือเหมือนช่วงเนี้ยเวลามี argument อะไรก็ตามอะ เวลาแบบเราอาจจะเริ่มต้น argument นั้นเริ่มเถียงมันด้วยแบบด้วยความรู้สึกว่าเราเป็นแบบเสียงน้อยอะ แต่คือสุดท้ายแล้วเราถ่ายทวิตต่อไปเรื่อยๆมันจะมีคนที่เห็นด้วยกับเราอะ เราก็จะค่อยรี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 คนพวกนั้น
อืม เพื่อให้ความคิดเห็นที่มันอยู่ข้างเรามาเออ
มันอยู่ ส่งมาให้คนรอบตัวเราอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเออให้รู้ว่าไม่ใช่มีแค่กูนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเออนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้มีทัวร์ลงเยอะ ขนาดนั้นเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการต่อสู้ระหว่างสองฝั่งมากกว่า
อ่ะ เออรู้สึกว่าถูกคุกคามไหมมันมันรู้สึกว่าถูกคุกคามไหม
อาจจะซี เออ รู้สึก รู้สึกรู้สึกไม่ชอบการที่แบบลามไปแพลตฟอร์มอื่นอะการการการแคปแพลตฟอร์มอื่นของเรามาลง
เออ
ในทวิตเตอร์อันนี้เคยโดนครั้งหนึ่ง
อ๋อแคปไอจีมาลง
ไม่ครับ <laughs> ไม่ไอจีส่วนตัวเกินอันนี้ครับแบบอันนี้ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็คือแคปแบบแคปเหมือนกับว่ามีแอปหนึ่งชื่อ Read อะไรซึ่งเป็นแอปแบบเขียน fic อะไรเงี้ยเราก็แบบเป็นสาววายเขียน
เออ
fic
อืม
ก็ก็โดนโดนแคปสิ่งนั้นอะแปะแล้วแบบ ก็ไม่ได้แคปชั่นอะไรมากแต่แค่แบบแปะหลังจากเถียงกับเราอะไรเงี้ยแล้วมันก็มันก็รู้สึกว่าแบบ เชี่ย
เออ
เราเราแค่รู้สึกมันคือหมวกคนละใบหรืออะไรทำนองเนี้ยเหมือนเหมือนเรื่องที่เราเถียงอยู่กับแบบ
เออ
กับงานอดิเรกเรางานอดิเรกของเราในในการเขียนอะไรสักอย่างมัน
งานเด็กส่วนตัว
มันจะต้องถูกโยงมาเชื่อมกันแล้วแบบอะไรเงี้ยไม่แน่ใจมันรู้สึกแย่
เออเหมือนอ่ะรู้สึกเหมือนโดนแขวนแหละตีตาประจานแหละว่างั้นแหละ
เออ เออแต่มันยังไม่ยังไม่เคยไปถึงไอจีนะถ้าถึงไอจีน่าจะน่ากลัวเกิน
เอออ่ะ
อันนั้นจะร้องไห้เลย
ต้องใช้โดกูต้องใช้โดเมนคนละโดเมนไอ้เหี้ยกูว่าคนที่ใช้โดเมนเดียวกันแม่งอันตรายด้วยอย่างกูอย่างเงี้ยกูถ้าถ้าต้องใช้โดเมนนะกูชอบใช้ทุกอย่างอันเดียวกันเลยไอ้เหี้ยนี่รู้เลยตระหนักรู้เลย
กูก็ใช้อันเดียวกันไม่ถึงโดเมนคืออะไร
แบบแอดอะ
อ๋อ
เออ เหี้ย
กูใช้คนละ
ต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ไม่ทวิตเตอร์กับไอจีมันคนละอันอยู่แล้วปะแบบทุกคนน่าจะ
แต่มันตั้งเหมือนกันได้ไง
ใช่ใช่ใช่แต่หมายถึงว่า commonly อะแบบทุกคนไม่มีไม่ค่อยมีใครตั้งเหมือนกัน
กูไง
มีมึงประกอบคนละอันแปลกๆอยู่คนเดียว
<laughs> กูเหมือนกูเหมือนกันทุกอย่างเลย Facebook Instagram Mail YouTube เหี้ย Pinterest ทุกทุกแอปอะใช้เหมือนกันหมดเลย
รู้แล้วนะทุกคนไป search ได้
ก็ search ได้อะแต่ว่ากูก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นอะกูรู้อยู่ว่าอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงอะกูก็
รู้เหมือนกันรู้ว่ารู้เหมือนกัน
เออ
เวลาพิมพ์อะไรที่จะทำให้โดนทัวร์ลงหรือว่าจะทำให้โดนแบบความคิดเห็นตีกลับรู้
สับแอคเลย
รู้ว่าจะโดนแต่ว่าก็ก็ยังทำอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าอยาก อยากให้คนแบบอยากเรสประเด็นเนี้ยเหมือนกับว่าอยากเหมือนกับว่าตอนนี้เหมือนเข้าใจว่าสังคมมันเป็นสังคมแห่งการแบบไหลตามอะแล้วแค่รู้สึกว่าถ้าแบบวันหนึ่งเราแบบในแม่น้ำที่มันไหลตามกันเราโยนหินลงไปแล้วแบบเผื่อมันจะมีใครเห็นหินก้อนนั้นนะว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งแบบแม่งปรึ๊บออกมา
เออ
แบบ เออหรือว่าอย่างนี้วะ
เออ
อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบอาจจะอยากรู้ว่ามันไม่อาจจะแบบโดนทัวร์ลงแต่ว่าก็อาจจะแบบอยากแบบโยนโยนไป
อืม
เพื่อที่ว่าแบบเผื่อมีคนเห็นด้วยอะไรอย่างนี้
อยากอยากเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนกระแสน้ำไหม
ก็อยากนะถ้าเป็นไปได้ก็อยากแต่ว่าก็ไม่ไม่เคยทำได้
เออ เคยถามกล้องบ่อยมากเลย
คนเราไม่ใช่พระเจ้า
ถามว่า ถ้ามีเวลาว่างงานอดิเรกคืออะไร คำตอบคือแล้วกล้องบอกว่าไง
ก็ขอไง
ใช้เวลาเพื่อขับเคลื่อนสังคมเปลี่ยนแปลงสังคมถกเถียงกับสังคม
ถกเถียงกับผู้คนบนอินเทอร์เน็ต
เออถกเถียงกับผู้คนบนอินเทอร์เน็ต
ซึ่งไม่ไม่จริงหมายถึงว่าอันนี้เขาเป็นคำตอบหมายถึงว่าอันเนี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่ในเวลาว่างเลย
เวลาทำการ
เออเวลาทำการแบบมึงต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว
เวลา เวลาทำการ
เพื่อนโทรมาแล้วไปกินข้าวมึงต้องกินข้าวแล้วอะไรเงี้ยแบบมึงถึงเวลาต้องดูแบบดูดูเราไปที่จองบัตรไว้แล้วอะไรเงี้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวรีบไปอะไรเงี้ย ทำต่อ ซึ่งเออแบบ
มันไม่ใช่การมันไม่ใช่การเป็นนักเลงคีย์บอร์ดด้วยเดี๋ยวคนเข้าใจว่าโอ้โหแม่งเก่งแต่พิมพ์ไอ้เหี้ยกูต้องบอกแบบนี้ว่าโซเชียลมันก็คือสื่ออย่างหนึ่งอะ
มันจะไม่มันจะไม่ใช่เวลาว่าง
ซึ่งวิธีการส่งสารมันคือการพิมพ์อะ <laughs> เดี๋ยวคนเข้าใจว่าไอ้เหี้ยคนคนชอบมองว่าคนพิมพ์อะไรบนอินเทอร์เน็ตเป็นนักเลงโซเชียลตลอด
อืม
เราสามารถถกเถียงอย่างอารยะได้บนอินเทอร์เน็ต
อืม เถียงในนี้ปุ๊บไปไป close friend ไปวงเขียวทวิตเตอร์ปุ๊บโขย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  มึงตลอดแบบระหว่างเถียงเขาแบบแบบสับไปมาระหว่างวงเขียวกับแบบกับธรรมดาอะไรเงี้ยกลัวกลัววงเขียวรุนมาก
<laughs> อืม คัดดีๆ
ไม่ถึงกลัวกลัวกลัวในเรื่องแบบเทคนิคที่แบบอีลอนมัสก์มันชอบทำวงเกี่ยวหลุดอะไรเงี้ย กลัวมาก
เออ
ตรง
อ่ะการอย่างที่ก้องบอกอาการถกเถียงกับสังคมอันนี้รู้สึกว่าเออมันก็เป็นการพูดคุยทั่วไปไหมมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าถูกคุกคามอะไร
ก็ไม่จนกว่าเขาจะแบบ จนกว่าจะอย่างที่บอกก็คือแบบเริ่มลามไปแพลตฟอร์มอื่นหรือว่าเออ
เริ่ม
ประมาณนั้นเออ
อืม
หรือบางคนก็แบบด่าสาดเสียเทเสียซึ่งไม่ไม่เรียกไม่รู้ว่าเรียกว่าคุกคามไหมไม่น่าปะ
มันเป็นเรื่องของความอารยะในการพูดคุยไหม
แต่ว่ารู้สึกว่าคน ด่าด่าสาดเสียเทเสียก็จะแบบ ก็จะหงุดหงิดแต่ว่าก็จะก็จะรู้แล้วว่าแบบ เอออาจจะเถียงกับคนนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย
คุยไม่ได้ เออ
แต่บางทีก็ด่ากลับนะแต่ว่าก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะโอเคงั้นไม่เถียงตรงนี้
มันให้อะไรกับกับ
อ๋อส่วนใหญ่เถียงต่อแต่ว่าเถียงแบบมีอารยะต่อไปเรื่อยๆแบบไม่แบบเอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรเงี้ย
อ่า
โชว์เหนือ ประมาณนั้นแหละ
เออเออและไอสิ่งที่เนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่ทำอยู่รู้สึกว่าทำแล้วมันมันมันได้อะไรสำหรับตัวเราเองนะ
ไม่รู้ไม่รู้จริงมีคนเคยพูดเหมือนกันนี่คนนี้
ว่า
จำได้ว่าแบบเหมือนเคยพูดว่าแบบ การเถียงไปแบบสุดท้ายได้อะไรเนี่ย
กูพูดอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้มึงหรือมินหรือใครสักคนแบบเถียงไปแล้วได้อะไรแบบว่า
อะไร
สุดท้ายคนเราอ๋ออาจจะไม่ใช่ไม่รู้ใครอะแต่ว่าเอาเป็นว่าเคยได้ยินมาว่าสุดท้ายคนเราอะเถียงกันแค่เพื่อว่าอยากจะแบบระบายหรือว่าปล่อยสิ่งที่ตัวเองคิดออกมา มันไม่ได้มันไม่ได้เกิดการกลั่นกรองของสองฝ่ายจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
แบบมึงไอ้เฮียนี่ A ก็พูดไป B ก็พูดอะแล้วมันก็ตกลงมาตรงกลางแต่ว่า A กับ B ไม่ได้สนใจก้อนตรงกลาง
อืม
แค่สนใจสิ่งที่ตัวเองพูดเลย
อ๋อ เป็นพื้นที่ในการระบายความคิดนะ
เออซึ่งซึ่งแต่ว่ามันไม่มันไม่ได้เอาการแลกเปลี่ยนสักเท่าไหร่เป็นส่วนใหญ่ อันนี้คือที่มีคนพูดมานะแต่คือเนี่ยไม่เชื่อในหลักการนี้นี่เชื่อว่ามันมันจะต้องมีใครสักคนที่แบบที่พร้อมจะแลกเปลี่ยนซึ่งไม่ใช่กูกูเชื่อในความคิดตัวเอง
อืม <laughs>
กูไม่จริง แต่นี่แหละ
คนเหมือนคนอย่างมึงคุยกันสองคนปะ
เออ
<laughs>
มันแบบมันไม่มีใครมีอำนาจน้อยกว่าเลยแต่คือรู้สึกว่า แต่คือมันก็มีบางเรื่องที่เราแบบตกผลึกความคิดเห็นตัวเองไม่ได้นะแต่มันก็จะมีความเห็นอยู่ว่าแบบ
เออ
เชื่อแต่มันไม่อย่างนี้ไม่ถูกต้องว่าแบบบางทีมันเห็นชาวความเห็นชาวเน็ตแล้วมันก็แบบ ตังหงิดอะไรเงี้ยแต่มันยังหาผลให้ตัวเองไม่ได้เลยเราก็ต้องไปนั่งอ่านเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็นั่งส่งไปให้แบบถามคนว่าแบบคิดเห็นยังไงแล้วแบบแล้วก็ถามแบบทำไมทำไมทำไมไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะ
เออ
มันก็จะตกผลึกความเห็นตัวเองได้แล้วแบบ โอเคแล้วพอพอมีจุดยืนอ่ะก็จะเริ่มไม่ค่อยแบบได้ฟังคนอื่นแหละ แต่คือส่วนใหญ่จะมีจุดยืนหลังจากที่แบบ หลังจากที่ research มาแล้วหลังจากที่มีเหตุผลมาแล้ว
อ่า แต่ถ้ามีเหตุผลใหม่ๆก็พร้อมฟังปะ
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือก็ต้องลองดูอ่ะคือก็ต้องลองดูอ่ะ
<laughs> ไม่พร้อมฟังด้วย ก็ต้องลองดู
แต่คือเออนั่นแหละ ก็ อืม
แต่มันคือเกิดมัน
แต่หลายๆคนชอบหลายๆไม่รู้อันนี้คือการจัดตัดสินนิดหน่อยหลายๆคนชอบ
อืม
ชอบ ชอบปักไปกับความเห็นแรกหมายถึงว่าแบบความรู้สึกแรกอะไรเงี้ยมันแบบเหมือนเห็นสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าแบบไอ้ที่นี่ไม่ถูกต้องอ่ะก็จะปักไปตรงนั้นเลยอะ
อืม
หรือเปล่าไม่แน่ใจจากเท่าที่เห็นในมุมเราแบบเราไม่ใช่หลายๆคนไม่เราไม่ใช่หลายๆคนไม่ได้หมายถึงเราแตกต่างแต่ว่าเออจากที่เห็นหลายๆคนแต่ว่าเหมือนคือรู้สึกว่าตัวเองอ่ะแบบรู้สึกว่ามันอาจตังหงิดตังหงิดกับสิ่งนี้ก็จะก็จะไปคิดต่อว่าแบบทำไม
อ๋อ อืม
เออ
อ่ะโอเคสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้มันคือกระบวนการเรียนรู้แหละแล้วว่ามันคือการกระบวนเรียนรู้ประเด็นทางสังคมอย่างหนึ่ง
กระบวนอะไรนะกระบวน
ฮะ
อ๋อโอเคกระบวนการ
มันก็คือมันก็คือการกระบวนการเรียนรู้ประเด็นทางสังคมไง
การเรียนรู้ทางสังคมโอเค อ่า
คือคุณเจอ <coughs> ข่าวสักข่าวหนึ่งประเด็นสักประเด็นหนึ่งคุณสนใจแล้วสนใจแล้วคุณหาความคิดเห็นแล้วมา support attitude แนวคิดจุดยืนทางความคิดนู่นนี่นั่น
เออ อืม
แล้วก็แลกเปลี่ยนกันกับคนในสังคมมันก็ดูจะเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยแต่ว่าโซเชียลมันก็มันก็มีจุดบอดนะในความเป็นไปที่ดูน่าจะเป็นปัญหาที่สุดเลยก็คือว่าอย่าไม่ไม่อยากใช้คำว่าเป็นปัญหาแต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่โอเคแล้วกันคือการแบบบูลลี่บนโซเชียลการแท็กถากถางหรือว่าการแบบเถียงกันอย่างไม่อารยะเท่าไหร่ปะ
อืม คือก็รู้สึกว่า
เจอสิ่งเหล่านั้นไหมเจอดิโดนด่า
ก็เจอบ้าง
อืมที่ที่มีอันหนึ่งกล้องแชร์ให้ฟังโอ้ยอันนี้แบบไม่โอเคน่าสำหรับเราเรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยนี่มันแบบเกินไป <laughs> ที่ที่มันบอกว่าแบบเออทำไมพี่เขากล้องว่างจังคนอื่นเขาเรียนมหาลัยหมดอ่ะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่โคตรเหี้ยเลยอ่ะมันแบบมันมันดึงมันดึงแบบเรื่องส่วนแบบ
เออ
มามาแซะมากัดแล้วมันดังมันเกี่ยวกับประเด็นด้วยนะ
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้คนไอ้คนแบบเนี้ย
ไอ้เหี้ยจริง แขวนในสแควร์ประมาณพันแปดคนอะไรเงี้ยมั้ง
เอออันนี้กูก็แก็บเยียอยู่
เออ
เพื่อค้นหาตัวเอง
เออ
ก็เล่าให้ฟัง
ไม่แน่ใจอ่ะคือมันแสะอะเออมันมันเอาแบบมันทำทำไมอะไรเงี้ยแบบคืออย่างไม่รู้อะแต่คือเรารู้สึกว่าเราก็อาจจะไม่มีอะไรอะมะเขาใจปะคือถ้าเรารู้ยิ่งตัวตนคนที่แซะเราอะเราแฉเราว่าแบบพี่เข้ากล้องที่ไม่มีอะไรเลยกูก็จะแฉมันกลับเราแซะมันกลับเข้าใจปะแต่กูไม่รู้ไงมันคือใครอะ
เออเออ
แต่คือเวลาเราเราเวลาเราแบบสู้หรือเถียงกันสักอย่างอะส่วนใหญ่เราจะแบบเปิดหน้าตลอดตลอดทวิตเตอร์ก็เป็นดินหน้าเราอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าเออก็กูนี่แหละค่ะอะไรเงี้ย
อืมแล้วกังวลเรื่องของ digital footprint ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะคิดว่าคิดว่ามีวิจารณญาณประมาณหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าถ้าในอนาคตไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คิดจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเรา
ก็เดี๋ยวออกมาขอโทษสังคมแล้วกันก็ตอนนั้นก็คิดอย่างนั้นให้กูทำยังไงอ่ะแบบคือมันก็คงจะต้องมีในสักวันหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเรา เออถ้าพูดถึงเรื่อง
มัน มันคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะที่เราจะเปลี่ยนความคิดในในการโตเติบโตอะไรเงี้ยเหมือนมี digital footprint ว่ามึงเคยแบบไปเป่านกหวีดไล่อะไรเงี้ยก็ก็ แต่คือเวลามันก็ผ่านมาสิบปีต่อมาแล้วแบบมึงออกมาถ้ามึงออกมาแล้วมึงแบบเราสังคมแบบยอมรับได้กับสิ่งนั้นมันก็ มันก็โอเคเออเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อืมกลับมาเรื่องของเราคือเรื่องไอ้ความตื่นรู้ตื่นตัวของทางสื่อเนี่ย ว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ควรสร้าง digital footprint มากนะเราไม่ควรไปบูลลี่ใครในโซเชียลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมันจะไปจบตรงที่เฮ้ยจริงๆแล้วคนเรามันควรมี วิจารณญาณบางอย่างปะ หรือว่าหลักคิดบางอย่างปะว่าแบบ มันไม่ควรทำอย่างนั้นอยู่แล้วอะ หรือว่า
ยังไงมันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้พูดอะไรแบบ
คิดว่าเป็นเรื่องปกติอ่ะหมายถึงว่า
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ cyberbully เป็นเรื่องปกติแต่หมายถึงว่าการที่จะแบบ เกิดความโกรธความโมโหในระหว่างการถกเถียงการไม่เห็นด้วยกับอีกฝ่ายหนึ่งการเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
มีค่าน้อยกว่าเราเพราะว่า เขามีความเห็นแบบนี้อะไรเงี้ยมัน มันอาจจะไม่ใช่เรื่องปกติที่ควรเป็นแต่ว่าแบบมันมันโคตรจะมนุษย์อะไร
อืม
แบบ เหมือนเราเองก็คิดคือเราพยายามจะคิดตลอดว่าเราคิดอะไรแล้วเราก็คิดเหมือนกันว่าแบบ มึงขนาดเรายังไม่มองว่าแบบคนพวกเหี้ยเนี่ยแบบ คิดถูกเลยอะเขาก็คิดเหมือนกันแล้วแบบเราก็คิดเหมือนกันว่าแบบ ไอ้เหี้ยนี่โง่บอคิดอย่างนี้ได้ไงอะไรเงี้ยแบบบางทีก็คิดคือคิดบ่อยนะแบบไอ้เหี้ยนี่โง่ว่าคิดอย่างนี้ได้ไงอะไรเงี้ยแบบ
อืม
คือคือมึงคิดมาดียังแบบคิดคิดวนหรือยังแบบคิด คือเหมือน เหมือนคิดมาแค่นี้อะแบบเหมือนเห็นอะไรตรงหน้าคิดแค่นี้อะไรเงี้ยแบบไม่ได้แบบ
<laughs>
ไม่ได้ชะเง้อหน้ามองต่ออะไรเงี้ย
ทุกคนก็มั่นใจในความคิดของตัวเองเออ
เออ คือเราอะรู้สึกว่าเราก็จัดเขาว่าเขาแบบเขาโง่ ก็เลยรู้สึกว่าเขาก็คงจะจัดเราเหมือนกันแหละ
เขา อืม
แต่กูแค่เชื่อว่ากูถูกไงมึงจัดกูผิด กูจัดมึงถูกมึงโง่จริง
รู้สึกว่าสิ่งพวกนี้เนี่ยมัน <laughs> มันลดถ้ามันลดละเลิกได้หรือว่าน้อยลงกว่านี้ได้แบบสังคมมันจะน่าอยู่ขึ้นปะ
ก็คงจะอย่างนั้นแต่หมายถึงว่า ก็เหมือนบอกว่าแบบลดการแบบ ก็ก็คงอย่างนั้นนะ
<laughs> มันแน่นอน
มันแน่นอนมันแน่นอน
เอออ่ะอันนี้อันนี้อ่ะโอเค
ทุกคนทุกคนมีสังคมในอุดมคติเราคิดว่าทุกคนมีสังคมในอุดมคติของตัวเองทุกคนถกเถียงเพื่อสังคมในอุดมคติ
เออ
แต่สังคมในอุดมคติทุกคนไม่เหมือนกัน
เออ
เราถกเถียงเพื่อสังคมในอุดมคติของเราอย่างเช่นเราอยากเห็นสังคมเราคิดเห็นแบบนี้เราไม่ต้องการให้สังคมเราคิดเห็นแบบนั้น ที่เรามองว่ามันเห็นแก่ตัวหรืออะไรก็ตามเลย
อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็มีความเห็นแบบเดียวกันแต่ว่าแค่ พลิกฝั่ง
อืมอืม อ่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงคืออยากรู้ว่า แล้วเรารับมือกับสิ่งเหล่านั้นยังไง
อะไร
ไม่ว่าจะเป็นการเออการถกเถียงอย่างไม่อารยะการเอาทัวร์มาลงเอาเพื่อนมาด่าหรือการแขวนประจานการแซะกันแนะกันแหน
ทัวร์ลง ทัวร์ลงรอบแรกรับมือไม่ได้เลย
รับมือไม่ได้เลยอืม
ไม่ได้เลยเหมือนตอนนั้นอะไปแลกเปลี่ยนอยู่อยู่แคนาดาแล้วก็ทัวร์ลง แล้วเครียดมากแล้วก็แบบ เหมือนแบบเหมือนเราให้เยอะ แล้วก็เครียดหลายวันด้วยเพราะจนจนตอนนั้นปิดแอค
อืม
ปิดแอคแล้วเปิดแอคอะคนไม่ก็ตามมา mention อะคือปิดแอคประมาณแบบเดือนหนึ่งอะไม่ได้ปิดอย่างนั้นล็อกแอค ประมาณเดือนหนึ่งเลยอะเปิดเปิดแอคใหม่เลยอะเดือนถัดมาคนยังตาม mention แบบว่ากลับมาเปิดแอคแล้วนี่ไหนเมื่อไหร่จะมาขอโทษอะไรเงี้ยมันก็จะตามจิกกันอย่างเงี้ยอยู่นานมากจนแบบเหมือนอยู่ดีๆวันดีคืนดีแบบปีนึงถัดไปอะ
โอ้ย เชี่ย
อยู่ดีคนก็จะ quote สิ่งนั้นนะใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ไม่ลบด้วยนะเพราะว่าเราเหมือนตอนนั้นเราก็ไม่ขอโทษ
เออ
เพราะว่าเราก็ยังเชื่อมั่นในความคิดตัวเองอะไรเงี้ยมันเราก็เลยไม่ลบ เราแบบปีบางทีแบบผ่านมานานอะไรเงี้ยก็ก็จะมีคนอยู่ดีมา
เออ
quote โผล่ขึ้นมาเราก็จะแบบความคิดก็จะกลับมาแล้วว่าเฮ้ยอยู่ดีจะโดนทัวร์ลงอีกรอบป่าวะอะไรเงี้ย
เออ
มันก็จะแบบมันก็จะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆซึ่งตอนนั้นที่โดนใหม่ๆ ไม่โอเคเลย แล้วก็พยายามปรึกษาหลายๆคนจน จนรู้สึกว่าพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆเพราะว่าความรู้สึกยังเหมือนเดิมอะเวลาเราไปปรึกษาใครเหมือนเวลาอกหักแล้วไปปรึกษาเพื่อนแล้วแบบเพื่อนก็ให้คำแนะนำมาว่าแบบปล่อยวางอะไรมึงมันบอกอยู่ดีบอกให้กูปล่อยวางอะแล้วแบบวันต่อมากูปรึกษาเรื่องเดิมอะไรเงี้ยปล่อยวางเหมือนเดิมมันก็มี
อืม อืม <laughs>
solution เดิมอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งทำไม่ได้ไงซึ่งมันก็เลยแบบเรื่องเดิมๆแล้วจนหลังๆก็แบบ
อืม
มันมันเวลาแหละเวลามันก็
ทำให้เรารับมือได้
เออมันก็แบบ
เวลาทำให้เราแกร่งขึ้น
มันก็คือมันไม่มันไม่รู้จะเก่งขึ้นไหมมันก็คงต้องมันก็คงต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ่า เอาว่ามันก็เกิดกระบวนการเรียนรู้และรับมือแล้วกัน
ประมาณนั้นไม่แน่ใจ
ถามนะวันนี้
โดนทัวร์ลงครั้งหน้าก็อาจจะไม่ไม่โอเคเหมือนเดิม
ถามนะวันนี้ย้อนกลับไปคิดเรื่องเดิมในสิ่งที่เราโพสต์ไปยังคิดอย่างนั้นอยู่ปะ
คิดอย่างนั้นอยู่
รู้สึกว่าตัวเองผิดปะ
ไม่ผิด อ๋อคือไม่แน่ใจอ่ะคือแค่รู้สึกว่า ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะเหมือนพิมพ์ทวิตแบบสองสองทวิตอะไรเงี้ยคนแม่งดูอยู่แบบสามคำเนี่ย แล้วไฮไลท์สามคำนี้แล้วแบบ แล้วคำนี้หมายความว่ายังไงครับแบบอย่างนี้อย่างนี้แล้วกูแบบตอนนั้นตอนแรกๆที่คนเริ่มมา quote กันประมาณแบบแปดคนก็ไล่ mention อธิบายแปดคน
เออ
สักพักหนึ่งก็ก็สองร้อย
อันนี้ไม่
อะไรเงี้ยอันนี้ก็โอเคมาอธิบายทุกคนไม่ไหวแล้ว
แจ้งก่อนว่ามันไม่ได้โดนทัวร์ลงเพราะว่ามันแบบบ้งนะเว้ย
รู้ได้ไงกูก็บงสำหรับใครบางคนอ่ะ
แต่ จริงเหรออ่ะหรือว่าแค่แค่มีความ
หมายถึงว่าก็อ่ะกูก็โดนคือคือเราเราทุกคนก็โดนทัวร์ลงเพราะว่าเราถูกมองว่าเราบงว่ะ
หรอ
ถูกไหม
เออจริงคือว่าเออเออว่ะเออนี่เห็นด้วยเลย
เพราะฉะนั้นคือเออคือบงมันคือแบบความเห็นของคน
ไอ้เหี้ย
กูก็บงในมุมมองของใครสักคน ซึ่งเออนั่นแหละ อะไรนะ
เออแล้วรู้สึกเอาตัวเองก็ไม่ได้บงก็คิดว่าตัวเองก็ไม่ได้บง
อืมแต่ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อาจจะ พิมพ์ทวิตที่อธิบายอ่ะใหม่อีกรอบเพื่อที่จะให้มันเคลียร์กว่านั้นเพื่อที่จะไม่ให้มีจุดนั้นที่คนมานั่งไฮไลท์แล้วแบบไปโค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 กันเยอะๆอาจจะต้อง เอออาจจะปรึกษาใครสักคนอะไรเงี้ยแบบไม่แน่ใจอ่ะ
ประสบการณ์ทำให้เรารัดกลุ่มขึ้นไหมกับการจะเขียนอะไรสักอย่างลงบนโซเชียล
ก็ยังห้าวตีนอยู่อะ ไม่แน่ใจก็เหมือนตอนนั้นก็พยายามที่สุดแล้วแบบก็ก็ก็รู้สึกว่าเขียนก็เริ่มแบบเขียนก็พยายามอธิบายที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแบบ แต่คนมันก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจว่าต้องอธิบายไงให้ดีกว่านี้ เหมือนตอนนั้นที่ปรึกษาคนเอาก้อนเนี่ยไปปรึกษาคนคนก็บอกว่าแบบ ไม่รู้จะอธิบายยืดยาวอย่างนี้ทำไมก็แค่พิมพ์ว่าขอโทษสิอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง ซึ่งก็เข้าใจเขาแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่เลือกที่จะทำแบบนั้นไม่ขอโทษที่ดอก เชื่อคือเมื่อไหร่ที่มึงขอโทษคือมึงยอมรับว่ามึงผิด แล้วการเถียงมันจะไม่ใช่ว่ามึงถูกหรือมึงผิดแต่การเถียงมันคือ มึงเหมือนเหี้ยมึงเคยทำแบบนี้แล้วนี่มึงขอโทษมึงยอมรับแล้วอะไรเงี้ยมันก็คือแบบมันคือจะเป็น feel นั้นนะแล้วมึงก็ต้องแบบก้มหน้าแล้วแบบก้มหน้าต่อไปเลย
เออเออเออ กูว่า
มันคืออีโก้มึงกูไม่ก้มไปเหี้ยกูจะเงย
อ่ะก็เข้าใจได้ ก็เข้าใจได้
เป็นมึงมึงเป็นมึงมึงจะขอโทษไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้ารู้แล้วถ้ารู้แล้วว่าขอโทษเนี่ยเป็นทางออกที่ง่ายกว่าแต่ว่าคิดเหมือนกันนะว่าตัวเองไม่ผิด
กูก็เลิกถ้ากูนะสำหรับกูนะกูก็พอกูไม่ตอบ
ไม่ขอโทษไม่อธิบายด้วย
ไม่ไม่ขอโทษกูอ่ะกูต้องกูกูแรกๆกูอาจจะอธิบายกูอาจจะชี้แจงความคิดอีกมุมนึง
อ่ะกูก็ กูชี้แจงกูชี้แจงเหมือนกันหนึ่งทวิต
ถ้าสมมุติว่านานๆไปนะกูช่างมันแล้วและสิ่งสำคัญคือกูจะต้องเช็คสมมติมีคนด่าต้องเช็คความคิดตัวเองแล้วว่ากูผิดพลาดปะวะเริ่มโทรแล้ว เฮ้ยมึงเนี่ยกูประสบปัญหาเรื่องนี้ว่ะแล้วก็เล่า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 อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกัน เหมือนช่วงเนี้ยที่รู้ว่าความแบบที่รู้ว่าไม่ใช่ช่วงนี้ช่วงนั้นที่รู้ว่าความคำพูดตัวเองไม่ ไม่ได้ดีขนาดนั้นก็คือแบบ โทรไปปรึกษาจิ๊บมั้งแล้วจิ๊บก็แบบมึงไม่น่าพิมพ์แบบนี้เลยมึงมึงโง่ไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ๋อเออกูพิมพ์แบบนี้ไม่ดีหรออะไรเงี้ย ก็คืออ่านของตัวเองไม่ไม่รู้เว้ยก็คิดว่ากูก็ก็กูคิดอย่างนี้กูก็พิมพ์อย่างนี้อะไร
อืม นอกจากจุดมุ่งหมายหรือแนวคิดที่สื่อสารวิธีการสำคัญนะคำพูดหรือว่าเครื่องมือเครื่องมือในการสื่อสาร
อืม ใช่ แต่รู้สึกว่า
อืม
มันมันคือการแบบหักครึ่งอะแบบคนละครึ่งมากๆระหว่างผู้รับกับผู้พูดอะ
อืม
เหมือน กูที่พูดสื่อสารแบบแบบนี้แบบเอที่กูเข้าใจว่ามันสื่อสารดีแล้ว กับ บางคนที่มองว่ากูสื่อสารไม่ดีมองว่ากูสื่อสารไปอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วการที่กูอธิบายไปแล้ว
อืม
แต่ยังจิกกัดอยู่อะไรเงี้ยเราแบบก็เลยรู้สึกว่ามันก็คงจะเป็นมันคงไม่ใช่แค่ผู้ผู้พูดอย่างเดียวมันคงเป็นผู้รับสารด้วยที่แบบ ที่ที่เออที่มึงที่มึงไม่ได้พยายามเข้าใจเจตนาเจตนา
เขาอยากย่ำมึงให้ตกตีนอ่ะ เออ
เหมือนแบบเออเหมือนจะเอาแบบ point ของวลีนี้มาเลย
อืม
เออ เออ
โซเชียลจริงๆนี่ก็น่ากลัวเนาะ
ก็จริง
อ่ะยี่สิบเอ็ดนาทีขมวดปมเรื่องนี้หน่อยถ้าจาก
ถ้าจะโดนทัวร์ลง ทักมาที่ไอจีข้าวกล้องบารมีถ้ากูเห็นด้วยกับมึงเดี๋ยวกูไปช่วยเลยกูขับมอเตอร์ไซค์
<laughs>
กูไปทัวร์มอเตอร์ไซค์คนอื่นเขามีรถตู้รถเตอร์อะไรมาเป็นรถทัวร์กูนี่ขับมอเตอร์ไซค์กูเลยบื้นบื้นบื้น
ลุยเดียวลุยเดียวเออ
ไปช่วยมึงปกป้องเลยโค้ด mention รีทำทุกอย่าง ส่งมาได้ at ข้าวกล้องบารมีอันนี้ไอจีนะไอจี
พร้อม พร้อมปกป้องเวลาทำการอ่ะเวลาทำการ
ปกป้อง ไปทำการถูกต้อง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ลงสนามได้เสมอ
จนจนกว่าจะ
ตีสี่ตีสี่กำลังจะนอนปุ๊บลงเตียงปุ๊บไถ่ทวิตปุ๊บฮะเอออืมบรืนนี่
<laughs> บางทีการ มันคือการแลกเปลี่ยนนะความ
เราช่วยเหลือคน
mental health แย่ไหมเออสุขภาพจิตสุขภาพใจเป็นไงบ้าง แวะเรื่องนี้แป๊บหนึ่ง
ก็มีก็มีมีช่วงที่แย่นะมีช่วงที่ไม่แย่ไงเหมือนช่วงช่วงที่
อืม
เอ่อ
ชุดใหม่
ช่วงที่มันมีเออมันมีช่วงที่แย่ตลอดเหมือนอย่างเรื่องเรื่องทัวร์ทัวร์แรกก็ก็แย่ ทัวร์ อันนี้ไม่เชิงทัวร์แต่ว่าเรื่องเรื่องหยกก็แย่
ๆเออ
เรื่องหยกนี่แบบเครียดประมาณแบบอาทิตย์กว่าๆที่นั่งอยู่อย่างนั้นแบบนั่งพยายามจะทำอะไรสักอย่างกับเรื่องนั้นอะ
เออ
อยู่แบบเป็นอาทิตย์กว่าๆอะไรเงี้ยสองอาทิตย์ เครียดตลอดเวลาถามแม่ได้แม่ไม่อยู่แล้วเหมือนแม่ตอนนั้นแม่ก็เห็นเลยอะไรเงี้ย
เออ อ่ะ เราเป็นภาคผนวกเพิ่มเติมก่อนว่าจริงๆเขาก็เป็นคนสนใจประเด็นทางสังคมนะแล้วเขาก็มีอุดมการณ์หรือแนวคิดที่อยากเปลี่ยนแปลงสังคม
อืม
ในบางเรื่องเนอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องพยายามชี้แจงในสิ่งที่เขาคิด
อืม
เพื่อว่าเออมันก็เป็นอุดมการณ์เขา แต่สังคมก็
อืม
<laughs> สังคม
อืม
สังคมก็ลุมสับ
มึงแต่เรื่องหยกเครียดมากจริง
สังคมก็ลุมสับเดี๋ยวเผยแพร่นะเนี่ยเนี่ย
ไม่เป็นไรก็กูก็ยืนยันในเรื่องหยกกูว่าไม่ผิด
อ่าอ่าอ่า เออ <laughs> ก็โอ๊ยโอ๊ยก็ก็ไม่เป็นไรกูก็เออแต่กูบอกมึงไว้ก่อน
มาดิไอ้เหี้ย แต่กูหน้าไม่สวยกันประเด็นคือ คือเผยแพร่ประเด็นคิดไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าหน้าตาน่าเกลียดมากวันเนี้ย
<laughs> เออเอออ่ะลองดูอ่ะเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อะไรนะ
จบไม่ลงแล้วเนี่ย
จบยังไม่จบอีกเหรอ
อ่ะจบเลยอ่ะปิดดีกว่าอ่ะพักเรื่องหยก
นี่ไงก็ก็คือจบตรงนี้แหละทักมาได้ไง
คือคือเรื่องคือเรื่องหยก
เออ
ก็โดนก็โดนก็แบบคนไม่เห็นด้วยก็โดนด่า
อยากแชร์อยากแชร์อยากแชร์
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคนไม่เห็นด้วยกับมันก็ก็ลุมสับมันอ่ะ
แต่คือเรื่องหยกอะเราเราเห็นแนวร่วมไง
กูก็อยากกูก็ไม่รู้จะ support ไปยังไง
เราเห็นแนวร่วมไงอย่างเรามีเพื่อนชื่อแป้งอย่างเงี้ยไม่แน่จะพูดชื่อได้ไหม มีเพื่อนคนหนึ่ง มีเพื่อนคนหนึ่งก็แบบว่า
เออ
ก็เห็นว่าเป็นเป็นแนวร่วมการต่อสู้นี้ผ่านทาง
เออ
TikTok
เออ
ไปเถียงกับคนใน TikTok กูเถียงคนอยู่ใน Twitter ไอ้เหี้ยนี่ไปสาขา TikTok เมื่อไอ้ที่สาขาพบกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีอะไรแบบนี้
แยกแพลตฟอร์มแยกแพลตฟอร์ม
ช่วยช่วยกันอ่ะ
อ่ะอันนี้คือโอเปอเรเตอร์ ทีม ทีมทีมสื่อสาร
โทรมาได้ โทรมาทีมกูได้ทีมทัวร์มอไซค์
เฮ้ย
อาจจะไม่ใหญ่แต่พวกเราพร้อมสู้ครับมีสโลแกนสโลแกน
เออเออเออเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วไอ้การบูลลี่เนี่ยมัน ไม่ คิดอยู่กำลังกำลังประมวลผลเรื่องราวทั้งหมดก่อนที่ที่มึงประสบพบเจอแล้วกำลังจะสรุปว่า ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วมันจะดีขึ้นได้ยังไง
อืม
มันเกิดขึ้นเพราะเราไม่ยอมรับในความเห็นต่างของกันหรือเปล่า
คิดเหมือนกัน
อืม
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันว่าแบบ เชี่ย หรือว่าเราเป็นคนไม่ยอมรับความเห็นต่างวะ คิดอย่างนี้ตลอดตั้งตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยมากว่าแบบมึงหรือว่ากูเป็นน้องคนนั้นที่แบบความจริงแล้วกูบงหรือเปล่าในโลกเนี่ยแบบ
อืม
คืออะไรอ่ะเอออะไรเงี้ยแต่ว่า ตกผลึกแล้วคนเรามันก็ยังเชื่อเรื่องของตัวเองอะเนาะเราก็แบบใช่เราไม่ยอมรับในความเห็นต่าง
อืม
อยู่ดีจะมาบอกว่าแบบ เราเราแค่มีเรายอมรับไม่ได้อ่ะเรารู้สึกว่าแบบเราต้องทำยังไงให้แนวคิดนี้มันหายไปอ่ะแนวคิดที่มองว่าแบบ
ไอ้คนอืม
เออคนคนหนึ่งแบบไม่สมควรจะได้รับการศึกษาหรือว่าแนวคิดที่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรา ยอมรับไม่ได้นั่นนั่นนั่นคือผลที่ออกมาขับเคลื่อนแหละ
โอเคความเห็นต่างในที่นี้คือมันขัดแย้งต่ออุดมการณ์ทางการเมืองบางอย่างของเรา
อืมเสมอ
อืม เราจึงพยายามยึดมั่นในหลักการและ ถกเถียงเพื่อให้ผู้คนนั้นตระหนักรู้
อืมซึ่งความจริงแล้วเรารู้สึกว่าการยอมรับในความเห็นต่างมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว มันมันคงมีมันคงมีลายมันคงมีเส้นของมันว่ามึงจะยอมรับได้มากแค่ไหนมันเราไม่คงไม่ไปถึงแบบไม่ยอมรับจนถึงขนาดที่แบบต้องฆ่าแม่งให้หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราเราต้องเชื่อว่าเอ่อการถกเถียงของสองฝั่งสองขั้วหรือว่ากี่ขั้วก็ตามอ่ะมันจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดแล้วมันก็จะผัดกันผัดกันดีผัดกันแบบได้อำนาจหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ เหมือนเราเพิ่งอ่านทวิตนี้มาเหมือนกันที่เขาบอกว่าแบบ
อืม
นักการเมืองเลิกพูดเถอะว่าแบบสลายขั้วจับมือ อะไรเงี้ยแบบ ยกเลิกความขัดแย้งอะไรเงี้ยเพราะว่าการเมืองมันต้องมีความขัดแย้งเสมออยู่แล้วมันมีมันมีสองขั้วหรือมันมีกี่ขั้วก็ตามอยู่แล้วมันจะต้องเกิดการสมดุลหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมึงหยุดสลายขั้วค่ะอะไรเงี้ย
อืม อืม
อันนี้คือคนที่เรียกเขาด่าเป็นติ่งส้มที่ด่าพิธาพอพิธาออกมาบอกแบบผมจะสลายแบบผมจะจะ จบความขัดแย้งอะไรเงี้ยก็เลยแบบฮะ มันมันเป็นไปไม่ได้อะมึงมันคือแนวคิดแบบ
<laughs>
คนหนึ่งคิดว่าแบบทุกคนควรเป็นคนอีกฝั่งหนึ่งคิดว่าแบบคนไม่รักเจ้าคนตายอะไรเงี้ยมันมันมัน มันจะจบความขัดแย้งยังไงอะอะไรเงี้ยมันก็มันก็ต้องเถียงกันต่อไปตลอดชาติ
อ่า สุดท้ายแล้วเราว่าความขัดแย้งทางอุดมการณ์นั้นมีอยู่ตลอดนั่นแหละครับ
อืม
แต่กระบวนการแลกเปลี่ยน
อืม
ก็ควรเป็นไปอย่างสันติที่สุด
อ่าใช่
ไม่ควรใช้ความรุนแรงทางวาจาไม่ควรไปแขวนใครกันการแขวนประจานนี่มันเป็นความรุนแรงอย่างหนึ่งอย่างอย่างน้อยที่สุดคือมันความมันสร้างบาดแผลทางใจเนาะ
อืม อืม
สุดท้ายครับก็
พี่ข้าวกล้องไม่มีอะไรทำเหรอคะ เห็นเพื่อนๆพี่เขาไปเรียนมหาลัยงานยุ่ง
<laughs> ไอ้เหี้ย อ่ะกูจะกูจะสรุป
ๆสุดท้ายแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วมา
กูจะกูจะจบอ่ะกูจบไม่ลงเลยอ่ะสุดท้ายแล้วความขัดแย้งทางอุดมการณ์นั้นมีอยู่ตลอดนั่นแหละครับ แต่กระบวนการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ต่างนั้น ก็ควรเป็นไปอย่าง
หันไปมองก็
ปรองดองที่สุด
อ่า
ไม่ชอบคำว่าปรองดองเลย
ลองดอง
เออก็ควรเป็นไปอย่างสันติที่สุด
ไป
คืออย่างน้อยควรยึดมั่นในหลักการแม้แม้แม้คู่สนทนาเราหรือว่าแม้คู่ตรงข้ามที่เรากำลังแลกเปลี่ยนกันมันมันมันแบบ มันแบบมันไม่โอเคอะแต่อย่างน้อยเราก็ควรต้องยึดมั่นใน
อ่า มันต้องมีมันต้องมีเส้นกั้นแหละอยู่ดีมึงจะแบบอีที่นี่ไม่โอเคมึงจะลุกขึ้นไปตบแม่งให้แม่งตายอะไรเงี้ยก็ไม่ได้
เอออะไรอย่างนั้นน่ะ
แต่เออมันก็คง
คือต่อต่อให้เขาจะด่าเราเราก็ควรยึดมั่นนะว่าเฮ้ยเอาจริงๆการถกเถียงควรเป็นไปอย่าง
เออ
โอเคอะไม่อยากจะมานั่งด่ากันตลอดเวลานะมันก็
อืม
กูพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันก็มีชาวเน็ตมาด่าว่า
มึง